สวัสดีครับผมเจอกันอีกมือนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพด ของบ่าวเฉิดด้วยครับของอายุ1 เดือนได้อพี่น้อง1 เดือนได้ขนาดนี้ก็ถือว่า งามเติบด้วยครับ ตอนนี้เขาใส่ ปุ๋ยคอกด้วยพี่น้อง ผมโรยปุ๋ยคอกน้ำร่องระหว่างร่องด้วยครับนี่ โรยปุ๋ยคอกใส่อย่างหลายเลยครับ ร่องนึงนี่ใส่2 ถุงด้วยพี่น้อง2 ถุง ใส่หลายรู้สึกว่าใส่หลายอยู่ดอกคือว่าใส่ ซ้ายขวาเลยครับ2 ถุงเลย ฝั่งนี้ถุงหนึ่งฝั่งนั้นถุงหนึ่ง หลังจากใส่แล้วก็ สิดึง ไถกบด้วยครับนี่ตัวนี้ดึงมาแล้วครับ นี่ ดึงดินให้มันกบร่องข้าวโพด กบปุ๋ยไว้ครับ เดี๋ยวหลังจากที่ดึงร่องแล้วก็สิให้น้ำด้วยพี่น้องปล่อยน้ำหยด ฝั่งนี้ปล่อยน้ำหยดมาแล้วครับ ฝั่งนี้กำลังปล่อยนะครับ น้ำกำลังไหลออก <laughs> ดินกำลังเปียก อายุ1 เดือนได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเลยพี่น้อง ผมก็โรยปุ๋ย เคมีใส่กลางร่องพร้อมด้วยครับนี่ เป็นพวกปุ๋ยยูเรียครับผมสิ่งปลูกข้าวโพดนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้คือปุ๋ยยูเรียด้วยครับเราต้องใส่ ควบคู่กันไปกับปุ๋ยคอก บางอันก็จะมีหนอนลงด้วยครับหนอน ปลูกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่แถวนี้บ่มีหนอนด้วยครับ ช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าจะมีหนอน คือตอนที่ปลูกได้ ประมาณ15 มื้อนี่ ต้องย่างหยอดหนอนก่อนเลยครับหยอดทุกต้นเลย นี่เห็นบ่พี่น้องตรงนี้มีหนอนครับ นี่หนอนยังอยู่เลยครับยังเจาะอยู่ เลยหลังจากนั้นก็สิย่างหยอดหนอนครับ ใส่ยาหยอดหนอน แต่ช่วงหลังสิบ่ได้ฉีดทุกต้นนะครับ ที่ย่างเบิ่งแต่ละร่องแต่ละร่องว่าอันใดมีหนอนก็จะหยอดใส่ เพราะว่านี่ตัวใดที่มีหนอนจะเป็นลักษณะนี้ครับ ที่มีหนอนเจาะอยู่อันนี้เบิ่งหูเลยมีหนอนนี่ครับ ตัวนี้มีหนอน ถ้าบ่หยอดนี่บ่ได้เลยครับข้าวโพดเขาจะเจาะกินจนเบิดต้นเลยครับ ถ้าต้นใดบ่มีก็จังซี่ครับ บ่มีขี้หนอน ปลูกข้าวโพดนี่ก็ต้องดูแลดีๆด้วยครับน้ำต้องถึง น้ำกับปุ๋ยต้องถึงเลยครับ แถวนี้มันสิต้นบ่สูงปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่าแถวนี้ดินมันสิเป็นหลุมดินบ่เสมอครับนี่ ต้นก็เลยสิบ่สูงปานใดแต่ว่ายามที่เขาออกฝักนี่ เดี๋ยวก็เสมอกันเองครับ ช่วงนี้อากาศร้อนยามเว็นนี่ต้นข้าวโพดอาจสิเหี่ยวๆแน่ แต่ยามเช้ากับยามแลงเขาก็สิเขาฟื้นขึ้นมาครับเขาสิ เป็นแบบซื่นๆขึ้นมาคือเก่า ตอนนี้ผมก็ยังหยอดยาพร้อมไถร่องพร้อมเลยครับ พวกไปเฮ็ดเครื่องไม้ไว้ว่าหยอดหอดใส่หอดใส่แล้ว เดี๋ยวไป ไถกบร่องก่อนพี่น้อง กบร่องข้าวโพดไถ ตัวนี้นอนแต่ยางหยอดที่หลังครับ ตัวนี้มีนอนครับ ข้าวโพดรอบนี้ปลูกทีจักหน่อยพี่น้อง แต่ก็เกิดดีครับถือว่า โอเคอยู่ถึงต้นเขาที่ได้แต่ว่าเขาบำรุงดีๆบำรุงให้มันถึง กับบ่มีปัญหาครับแต่เขาบำรุงมันถึง สีดากำลังเป็นดอก ตอนไปซื้อมาเขาว่าอะไรเมล็ดครับพอมาปลูกเม็ดเต็มเลย อันนี้เป็น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง กำลังเป็นหน่วย หน่วยหน่อยเต็มเลยพี่น้อง รู้สึกว่าติดหลายอยู่ หมู่นี้น่าจะติดได้อู้นี่เป็นพวงเลยพี่น้อง หมู่นี้หน่วยเสีย อากาศร้อนแห้งยามเว้น ติดหลายอยู่ดอกพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ ผมบ่ได้ให้น้ำทั้งหมดนะครับคือว่าสิให้เทื่อละ7ร่อง7ร่อง8ร่อง เพราะว่าแรงดันน้ำบ่พอตัวนี้เป็นเขียวเสวยพี่น้องหน่วยดกแห้ง มึงแต่ผมสิบ่เด็ดทิ้งสิปล่อยธรรมชาติเขาเลยแล้วเขาสิเหลือเท่าใดก็แล้วแต่ครับนี่ปล่อยเลยครับ สีดาหน่วยนี้ก็เต็มอยู่หน่วย ตรงนี้มีหนอนครับ หนอนเจาะ เดี๋ยวไปไถลองครับพี่น้องไถดึงไถ พี่น้องเบิ่งต้นนี้ไถครับ ไถดึง ซื้อน้ำตลาดมีขายนะครับบางทีก็มีขายบางทีก็บ่มีขายนะครับแต่ก็มี เขาเฮ็ดขายอยู่พี่น้องตัวหนึ่ง800รวมส่ง800รวมส่ง เดี๋ยวไปดึงหล่องดึงกบหล่องกันพี่น้อง ดึงไถนี่ต้องมี เทคนิคด้วยครับต้องมีเทคนิคการดึงนำ ต้องมีการดัดหาครับ ถ้ามันบ่เข้าเราก็ดัดหาเอา ถ้านี่ดิน ต้องเป็นดินแบบ บ่มีความชื้นแห้งครับแต่ดินมีความชื้นแห้งก็สิดึงยากจักหน่อย มันสิบ่แตกก้อนมันสิเป็นก้อนโคโลเคเลเลยครับ ถ้าดินแห้งเลยก็ดึงยากต้องดินแบบ นี้แหละครับแบบหมาดๆครับผม หมาดไปทั้งแห้งจักหน่อยดึงง่าย แตกปุ๊ปุ๊ปุ๊ขึ้นเลยครับ เราดึงแบบนี้เราแบบอาศัยว่ากบปุ๋ยพร้อมกำจัดวัชพืชพร้อมด้วยครับแล้วก็พรวนดินไปในโตพร้อม มันสิได้ประโยชน์3อย่าง4อย่างเลย ตัวนี้ก็ดึงเสร็จเรียบร้อยเด้อครับ ก็ดึงอยู่2มือพี่น้องจังแล้วเพราะว่า <laughs> เฮ็ดคนเดียวครับ ทั้งใส่ปุ๋ยทั้งหยังก็เฮ็ดคนเดียว คนละหน้าที่สาวกิมเขาก็ไปขายผักของเขา แบ่งหน้าที่กันครับผม เพอถ้าไปขายนำกันมันก็ งานในสวนเขาก็สิบ่ได้เฮ็ด ต่อไปก็สิหยอดยาได้พี่น้อง เบิ่งผักสลัด ปลูกไต่ห่มนี่งามอีหลีพี่น้องเลย ปลูกใกล้ให้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับผม เวลาหดน้ำผักเขาก็จะได้กล้วยก็จะได้กินน้ำพร้อม มะเขือนี่ มีหน่วยอยู่เด้อครับแต่ว่าใบบ่สวยงามปานใดเป็นโรคสนิมอีหยังดู แต่ก็ปล่อยเข้าไปจังซี่ครับปล่อยไปเลยแล้วแต่เขา มีหน่วยก็กินบ่มีก็แล้วไปครับ เพราะเขาบ่ได้ปลูกเพื่อขายเขาปลูกเพื่อกินซื่อๆก็มีหน่วยอยู่ดอกพี่น้องหน่วยมีพอได้เก็บกิน สลัดงามๆเลย เขาได้ห่มใหม่ครับก็เลยงาม พริกก็พอได้เก็บกินอยู่เด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ อิหยังมากมายครับรดแต่น้ำอย่างเดียวก็ใส่ปุ๋ยคอกนี่แหละ แล้วแต่หน่วยเขาสิเป็นหยังก็มีคน คอมเมนต์ว่าเป็นโรคกุ้งแห้ง ให้เอากะปิก็หยังผงชูรสบ่ครับผสมกันแล้วก็รดน้ำแต่ก็ บ่ได้เฮ็ดดอกครับก็เลยปล่อยๆไว้เลย เหลือก็กินบ่เหลือก็แล้วไป มะเขือเทศก็ปลูกไว้บ่หลายครับพอได้กิน แล้วก็หยอดยาด้วยพี่น้องยาที่หยอดนอนก็เป็น นี่ครับถัง สั่งมาจากลาซาด้า200กว่าบาท8ลิตรถือว่าถืออยู่ด้วยครับ ยาหยอดก็เป็นยาตระกูลชื่อสามัญของเขาก็ ซันบามิก เป็นยาหยอดนอนครับนอน ข้าวโพด ผมก็สิหยอด ต้นใดที่มันมีนะครับผมสิบ่ได้หยอดทุกต้นเด้ ผมสิย่างเบิ่งเฉพาะต้นที่มันมี บางหนึ่งผมก็หยอดไปแล้วหยอดมาหอดของทรายยางที่ผมกองไว้นี่แหละ ตำแหน่งต่อไปก็หยอดหอดพูดเลยครับ เดี๋ยวย่างหยอดยากันเด้อพี่น้อง ไอ้ข้าวโพดนี่ตัวนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวหวาน เวลาเขาแก่มาจะมีสีม่วงผสม รสชาติดีครับหวานเหนียว แซ่บครับ ผมกับบรรจุถุงขายครับถุงละ20 20อายุเก็บเกี่ยวเขาก็ประมาณ70มื้อนะครับช่วงถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนี่นะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็อายุการเก็บเกี่ยวก็สิหลายมื้อขึ้นไปอีกครับประมาณ80กว่ามื้อครับ เพราะว่าอากาศเย็นเขาก็ คือว่าต้นเขาสิอยู่ได้โดนไหมพี่น้อง ถ้าหน้าร้อนก็ต้นเขาสิอยู่บ่ได้โดนปานใด ปลูกหน้าร้อนนี่เสี่ยงเด้อครับเสี่ยงกับ การผสมพันธุ์ของต้นไม้เนี่ย ดอกเขาสิเป็นดอกคาพี่น้องหมายถึงว่าดอกแห้งเวลาแดดจัดๆร้อนๆถ้าน้ำเฮาบ่ถึงนี่ก็ ยากคือกัน ผมสิเลือกฉีดเฉพาะไอ้ต้นที่มีเด้อครับ ต้นนี้มีหนอนครับ ตัวมีหนอนนี่เบิ่งบ่ยากมันมีขี้ของเขาอยู่ ฉีดใส่เลยครับ บางสิ่งบางอย่างเราต้องพึ่ง ยาคือกันเด้อครับ แต่ว่าปลูกสลัดปลูกพวก ผักกินเนี่ยบ่ได้ใส่ยาหยังเลย เน้นแต่ปุ๋ยคอกล้วนๆเลยครับ เฮ็ดหยังเราก็ต้องดูแลครับผมมันสิปลูกแบบปล่อยๆก็บ่ได้ ปลูกถิ่มเขาก็บ่งามถ้าเราดูแลเขาเขาก็งาม ย่างสลับไปสลับมานี่ตัวนี้มีหนอนบ่พี่น้อง ตัวนี้มีหนอนสิมีขี้เขาโลดดอก ตัวนี้มีหนอน เจาะอยู่ข้างล่างก็มี เดี๋ยวหยอดยาแล้วเขาก็ตายครับ ตัวนี้มีหนอน ปกติก็ว่าสิเอา เคลียร์ดินกบร่องข้างในแต่หั้งบ่ว่างดอกพี่น้องเอาไว้แบบนี้แหละ ถ้าเบิ่งสิว่างบ่ ข้าวโพดนี่ก็ถือว่างามอยู่เด้อครับถือว่า เป็นที่พอใจอยู่ของคนปลูกนะ ปุ๋ยแรกๆเฮาก็ ปุ๋ยยูเรียล่ะครับ เร่งลำต้นให้มันให้เขาอวบเขางามครับปุ๋ยยูเรีย ควบคู่ไปกับปุ๋ยคอก แถวนี้ต้นสูงแฮง ฮะ <laughs> ตลาดเกี่ยวหญ้าบ่ อ๋อ ตอนนี้ก็ฉีดยาหยอดยาเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ายานี่เฮาหยอดครั้งแรกอะตอนอายุ15มื้อนะครับหรือก่อนนั้นก็ได้ครับเพราะว่าเฮาจะหยอดทุกต้นเลย หยอดใส่ข้าวโพดน้อยๆไว้หยอดใส่กลางต้นกลางต้นไว้เลยครับกลางยอดเขาเพราะว่าช่วงนั้นสิมีพวก แมลงที่เป็นตัวแม่เขาเนี่ยสิมาไข่ไว้ครับสิมาไข่ไว้ ในต้นข้าวโพดเลย เขาก็ต้องหยอดยากันไว้ก่อนเลย พอต้นเขาใหญ่มากเขาก็สิบ่มีหนอนแล้วมีก็ส่วนน้อยครับตอนนี้เขาก็ย่างเลือกหยอดเอาเลยหยอดเอา ตัวใดที่มันมี การใส่ปุ๋ยก็15มื้อนะครับใส่ปุ๋ยรอบแรก คือตอนเขาปลูกเขาก็ใส่เทื่อนึงแหละตอนปลูกนี่ใส่ ยูเรียโรยไปแล้วครับโรยยูเรียไปแล้ว พอประมาณ15มื้อ เขาก็มาทำการ ดึงร่องครับดึงคือ ดึงเปิดออกครับดึงเปิดออกเพราะว่าตอนนั้นต้นเขายังน้อยอยู่หากบ่คันยาวเขาก็ดึงเปิดออกเปิดออก มันนี่ก็ โรยปุ๋ยน้ำร่องครับปุ๋ยยูเรียโรยโรยโรย โรยแล้วเขาก็ไถกลบขึ้นครับมันจะเป็นร่องขึ้นมา คือเพื่อนๆบางคนว่าปลูกข้าวโพดบ่ได้เฮ็ดเป็นร่องบ่ครับมันสิเป็นที่หลังครับนี่มันเริ่มเป็นร่องแล้ว นี่ตัวนี้เป็นร่องแล้วครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียก็กลบไว้เลยเฮาก็เบิ่งครับว่า ประมาณอีก10มื้อเฮาก็ใส่อีกทีนึงครับผมเบิ่งว่าต้นเขาเหลืองบ่ถ้าใบข้างล่างเขาเหลืองนี่ แสดงว่าปุ๋ยเริ่มขาดแล้ว ตัวนี้คือปุ๋ยบ่ขาดครับสม่ำเสมอ ใบเขียวใบล่างเขียวใบบนก็เขียว เฮาก็ใส่สลับไปกับปุ๋ยคอกครับใส่ไปเรื่อยๆเลย มองได้บ่งามเฮาก็หยอดปุ๋ยได้ครับ ปุ๋ยยูเรีย ล้วนๆพอแต่ช่วงที่เขาสิออกดอกครับ คือเริ่มจากนี่ใบเขาสิเริ่มบิดนี่ใบกลางสิเริ่มบิดเริ่มงอ คือช่วงที่เขาสิออกดอกสิออกดอกดอกกับฟักมาพร้อมกันเด้อครับ ดอกกับฟักสิมาพร้อมกัน ตอนนั้นแหละเฮาใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับสูตร15 15โรยเลยครับ พวกนี้จะเป็นบำรุงฝัก เฮ็ดให้ฝักงามฝักหวาน มีเมล็ดหวานครับผม สูตร15เขาก็ดึงร่อง ช่วง ดึงการดึงไถนี่ดึงสองครั้งนะครับครั้งแรกคือ15มื้อแล้วครั้งต่อไปก็คือช่วงที่ผมดึงอยู่นี่แหละ แต่ว่าเฮาสิดึงกบอย่างเดียวครับช่วงที่2สิบ่ได้ดึงเปิดนะครับแต่ดึงเปิดนี่เฮาคือว่าเฮาสิไปตัดต้นตัดหากเขา หากเขาออกหากินแล้วเฮาก็ดึงกบเลยไถกบกบกบอย่างเดียวเลย ตอนนี้คือบ่ได้ไถแล้วครับยุติการไถแล้วคือปล่อยเลยครับทีนี้ พวกหญ้าพวกหยังก็สิบ่มีแล้วเพราะว่า เฮาก็ถอนหญ้าถอนหยังออกเรียบร้อยแล้ว ว่าตอนนี้ข้าวโพดก็คุ้มไว้แล้วหญ้านี่บ่เกิดแล้วครับ หญ้าสิบ่เกิดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นข้าวโพดอายุ เดือนนะครับเดือนน้อยๆเดือนก็อีก 2-3 มื้อเนี่ยแหละพี่น้องนี่ ก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวอีกน้อยเขาสิออกดอกแล้วใกล้แล้วครับใกล้ออกดอกช่วงนี้ก็ต้องเร่งน้ำให้น้ำอยู่ตลอดครับ น้ำนี้เขาให้แบบว่า เขาบ่ต้องว่ามีระยะเท่านั้นเท่านี้ให้เลยครับคือว่าเขาสังเกตเอาสังเกตจากดิน จากต้นพืชของเขาครับว่ามัน เหี่ยวบ่มันเฉาบ่ คือว่าเขาให้น้ำให้อย่าให้เขาขาดน้ำครับผม เขาต้องบ่ให้เขาขาดน้ำครับต้องให้น้ำอยู่ตลอด คลิปนี้ก็ ให้พี่น้องเบิ่งข้าวโพดด้วยครับให้เบิ่งการใส่ปุ๋ยก็มีหลักการหลายๆอย่างมาบอกแต่ก็อาจสิบ่ครบทุกอย่างเนาะครับเนาะ การปลูกการเว้นระยะห่างของร่องก็ ตัวนี้ของผมนี่ก็คือที่อยู่เด้อพี่น้องคือบ่ได้มาตรฐานนะครับคือที่อยู่ ถ้ามาตรฐานก็คือประมาณนี้ครับ ประมาณร่องนี้ครับที่มาตรฐานความห่างของร่องเด้อพี่น้อง ประมาณเมตรหนึ่งหรือ80เซนประมาณนี้แหละ ความห่างของต้นก็ประมาณ20เซน แต่ตรงผมนี่ประมาณ20นะครับสิที่กว่านั้นคือของผมนี่ปลูกจากที่อยู่ ตอนแรกผมว่าสิดึงออกว่าสิดึงให้มันเหลือให้มันห่างๆที่นี่ผมมาเบิ่งแล้วว่าต้นมันงาม ต้นมันอวบดีผมก็เลยปล่อยไว้ก็เลยแบบบำรุงให้มันถึงครับผม เนื้อที่ของผมนี่ประมาณ3งานเลยครับที่ปลูกข้าวโพดนี่3งานหรือ2งานประมาณนี้แหละ แต่ว่า ผมใส่ปุ๋ยคอกไปประมาณ60ปุ๋ยเลยครับนี่ ผมใส่คนเดียวประมาณ60ปุ๋ยเพราะว่ามันมีอยู่ประมาณ30หล่อง30แถวแถวหนึ่งผมใส่2ปุ๋ยนั่นก็หมายถึงว่าผมใส่ไป60ถุง ก็ถือว่าใส่หลายอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่เสียหายบ่ได้เสียหยังเลยครับ มันก็สิบำรุงรอบนี้รอบหน้าเราก็ใส่น้อยลงก็ได้หรือใส่ซ้ำเก่าก็ได้ครับ มันเป็นผลดีกับเฮานี่แหละ สลัดพวกนี้ก็รอลงแปลงนะครับเพราะว่าบ่ทันว่างได้เฮ็ดแปลงเลย เสากิมเขาก็ไปขายผักบ่ทันมา เดี๋ยวจักหน่อยสิจบคลิปกันเด้อพี่น้องถ้าผมสิไปเฮ็ดแปลงผักไว้2แปลงทั้งบน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ถ้าคลิปนี้มี ความรู้ให้พี่ให้น้องก็กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับผมกดติดตามช่องให้นำแน่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวประมาณสงกรานต์พุ่นล่ะพี่น้องต้นนี้ก็สิ ได้เก็บผลผลิตแล้ว ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ